มาครับพี่น้อง มื้อนี้ที่ เฮ็ดขาหมูสู้กินครับพี่น้องผมต้มขาหมูมาโดยประมาณแล้วครับผม มื้อนี้ผมจะเฮ็ดขาหมูใต้น้ำครับพี่น้อง โยยมันไปเลยครับเฮ็ดขึ้นใต้น้ำนะครับพี่น้อง เครื่องผมกำลังกำลังตำครับพี่น้องนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด จากไส้อย่างแน่บุพี่น้อง คุณยายเป็นคนใส่ครับผมนี่ครับ ยายมูลสายแดนนี่กำลังตำอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เมื่อที่เมื่อนี้ได้เฮ็ดขาหมูใต้น้ำครับพี่น้องนี่ครับผม พริกไทยกับไอ้ใบกะเพรากับเอียงก็ใบเอียงกับพี่น้องผมบ่ฮู้จักลืมครับบ่แม่นบ่ฮู้จัก
ใช่
ขึ้นฉ่ายพี่น้องครับผม นี่แหละครับผมลีลาการตำของคุณยายครับพี่น้อง ถามว่าหมูสุกไปสุกแล้วครับพี่น้องแต่ว่าผมจะมาเพิ่มความหอม ด้วยการตำเครื่อง เฮ็ดแบบเดียวกับไก่ใต้น้ำนะครับพี่น้องนี่ครับเพิ่มความหอมให้ขาหมูครับพี่น้อง นี่ครับผมยายมุนให้ยายมุนมา มาพี่น้อง หลังจากนี้เราตำเครื่องครับผมขาหมูที่เราต้มไว้แล้วครับผม แล้วก็มาใส่เลยครับพี่น้อง ตรงนี้ที่ขาหมูใต้น้ำครับ โยยก็ว่าได้พี่น้อง นี่ครับผมหลังจากที่เราใส่แล้วเราคนให้เข้ากันครับพี่น้อง คนเข้ากันแล้วเราก็ไปปรุงรส ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องเมนูนี้มันก็บ่มันปานใดครับผม เลือกเอาขาสุดมันครับพี่น้องขาจอกมันครับ นี่ครับคนให้เข้ากันครับพี่น้อง แล้วก็รอปรุงเครื่องครับเอาหม้อตั้งครับพี่น้องบัดนี้ สองสามน้ำมาเรียบร้อยครับพี่น้องเฮ็ดสูตรเดียวกับไก่ละพี่น้องเอ้ย ไก่เป็ดหมดนั้นครับเป็ดทั้งแต่แซ่บครับพี่น้องใต้น้ำเนี่ย ขาหมูใต้น้ำโอเคพี่น้อง มาครับพี่น้องขาหมูใต้น้ำครับพี่น้อง สำเร็จแล้วครับผมสุกเรียบร้อยครับพี่น้อง โยยเลยครับนี่ครับผมหนึ่งคือยังหนึ่งไก่ใต้น้ำนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำผมครับพี่น้อง อืม อืม สุดยอด ลองเฮ็ดกินบ้างเด้อครับพี่น้อง ต้มหมูกัน ให้มันได้สักพักหนึ่งครับ สุดท้ายเม็ดพี่น้อง อืม น้ำนัวๆนะครับ อืมมาแซ่บๆน้ำผมครับพี่น้องมา อืม อืม ไปกินเบิ้งครับพี่น้อง สูตรเดียวกับไก่ใต้น้ำนะครับ โอเคครับพี่น้อง ฝนมาแล้วครับผม